สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจาก Austria ยุโรปนะคะ เช้านี้นะคะเราก็จะลงมือทำการปูพื้นของเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
Hallo Papa.
Gib mir Blätter, Schatzi, aber pass auf die Säge auf.
Which one?
Das da, was oben ist.
Here?
Yes.
จับจับจับ
Danke.
This one too or not?
Danke vielmals.
We don't know.
เอาวางวางวางโอเค
Here.
ตังเก
I good boy for you, Mama.
อันนี้ก็คือเราจะลงมือทำกันแล้วนะคะ ปูพื้นใหม่เนาะ
Oh!
นี่เขาก็จะมีริมมีล็อกของเขานะคะ
Sakura. Beep beep.
แต่ว่าก่อนอื่นก็คือเราก็ต้องปูแผ่นนี้ก่อน เพราะว่าป้องกันความชื้นความเย็นนะคะป๊าป๊าบอกเนาะ โอเค ห้องของเราจะได้อุ่นขึ้นนะคะ ประมาณนั้นนะคะ
Look now this way.
อ่าฮะ
Bye bye. You look at
โอเค
What about here?
Yeah, okay, yes.
Okay. Next one.
โอเค เอาแผ่นใหม่มาลูกแผ่นใหม่มา นี่นะคะ ถ้าเกิดเขาลงล็อกลงหยังเขาก็จะเนียนๆแบบนี้นะคะ เรียบๆแบบนี้เนาะ โอ เค
I got it.
เอาแผ่นใหม่มาลูก โอเค โอเค ไหนดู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 
Good.
Perfect ค่ะ Here.
Okay.
Nicht over there one two.
Good ฮะ บางแผ่นก็ใส่ง่าย บางแผ่นก็ใส่ยากนะคะ
New one, Schatzi.
เอาแผ่นใหม่มาให้ป๊าป๊าลูก แผ่นใหม่มา แผ่นใหม่มาหนุน ช็อกโกแลตหนูอยู่ตรงนั้นเอาออก เอาทำไปกินไป เอามา โอเค แกะแผ่นใหม่มาให้ป๊าป๊า
Mama, schneiden du. Wieso musst du schneiden?
No no รอก่อนลูก
Jetzt Ruhe.
It's the same way like before. First here.
ก็โอเคอยู่
Da kannst du schneiden, doch, da kannst du schneiden.
ก็เนียนอยู่
Jetzt braucht man nice aufmachen.
แต่แผ่นเนี้ยไม่เนียน แผ่นเนี้ยไม่เนียน มีนิดหน่อย
Müssen wir nice.
ก็คือช่วงนี้เราจะวัดแล้วก็ตัดนะคะ แล้วก็เอามาใส่เนาะ
Den Hocher.
ดึงออกลูก ดึงพลาสติกออก
Plastik.
ระวังโดนมือหนูนะมีดนะลูกอย่าไปโดนไม้นะลูกนะ เอาดินสอให้ป้าป๊า ไปดินสอให้ป้าป๊า
Was?
เดี๋ยวป้าป๊าวัดก่อนลูก
What he did with my Schweizer.
โอเคมาจับช่วยป๊าป๊าแล้วป๊าป๊าตัดแล้ว
Minuten.
เดี๋ยวไม่รู้เต็ม
Coming.
เร็วๆตัดแล้วเร็วๆจับทางนู้นไว้ลูก หนูจับด้านนู้นไว้เดี๋ยวมามาจับทางนี้เองโอเค โอเค โอ้ซุปเปอร์ ได้ไหมป้า
Was ist denn das?
Let's check.
อันนี้เป็นตัวช่วย เพราะว่าเขาจับไม้บ่ได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นเหล็กซอยนะคะ เวลาเขาเคาะเคาะออกเคาะเข้านะคะ ถืกเพ่นง่ายก็ง่ายนะคะ จับว่างก็ลงล็อกเลยนะคะ ถูกเพ่นยากก็ยาก งัดออกงัดเข้าเฮ็ดแห้งก็บ่ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงเนี้ยจะหักนะคะ เดี๋ยวจะยากนะคะ เพราะว่าจะบ่ได้ระดับนะคะ
Oh my God! You see here, there is a balloon wheel. Wow! What is a big sound? This one.
ก็ประมาณนี้แหละนะคะ วิธีการติดตั้งพื้นใหม่ของเราเนาะก็คือไม่ได้ยากเกินไปแล้วก็ไม่ได้ง่ายเกินไปนะคะก็พอเฮ็ดได้นะคะ
I'm nothing now.
หนูไม่เล่นมีดเก็บมีดเลยลูก
Nothing.
เดี๋ยวจะบาดมืออีกนะ
Nothing.
บอกแล้วไม่ฟัง เร็วๆเก็บไปช่วยป๊าป๊าทางนี้ ไปช่วยป๊าป๊าวัดแล้วก็ตัดทางนี้เร็ว
Ow, go away แล้ว
ๆอ้าว
เสียทุนอยู่
กระปุดเหรอ
No go away.
มันล็อกไม่ได้บ่เอามานี่มาดูซิมันล็อกได้เปล่า
Okay.
Yes, you know.
หืม
It's not possible they can knock.
Can lock or not?
But now, you see, when you do this way, when you do
ดึงอ่าฮะ
it's when I do think so can do.
วางแล้วก็มาจับช่วยป๊าป๊าก่อนป๊าป๊าจะตัดจะวัดจะตัดแล้วเร็วๆ
Yeah,
คิม
N T N not go and my mouse, not go one more.
หืม
The problem
โอเคมาช่วยป๊าป๊าจับข้างหลังหนูนี่เร็วๆข้างหลัง
easy.
Wo sind Schreiber?
ดินสออยู่ไหน
Das da.
เอาใส่มันมีล็อกของมันอยู่นะลูกอือฮึแคนไหม Can here yes.
Oh.
อืม โอเค โอเคแล้วทางนี้โอเคแล้วเนี่ย อือฮึ
Cannot do it. You can do this.
เคน ดูก็ค่อยๆทำนั่นได้แล้วนั่นเห็นไหมนั่นเอาช่วยป๊าป๊าทางโน้นไล่ไปทางโน้น
Du schau, schneiden, du aufschneiden.
Wo ist der Schneider?
ระวังมือนะหนู
Ja. Gerade, gell?
สองมือ
Hey, gerade hab ich gesagt, not schief.
Ja,
เห็นไหมนี่เห็นรอยมันไหมนี่เห็นรอยพับไหมน่ะเอาตัด อือฮึ
Mhm.
ไปค่อยๆไป ไม่ขาดเอาใหม่
Up. Up.
โอเค
Gut.
Danke
Okay.
Okay.
Oh.
ลุกขึ้นลุกขึ้นถอย
We go.
อือฮึ โอเค good เราก็ทำได้แต่วันนี้เพราะว่าวันอาทิตย์ทำไม่ได้นะ ป๊าป๊า วันอาทิตย์ก็คือวันพักผ่อนจะเสียงดังไม่ได้ เนี่ยเห็นไหมนี่ง่ายมากเลย ตรงเนี้ย
Next red.
ลงล็อกเป๊ะเป๊ะ โอเค แผ่นต่อไป เราต้อง
I think she wait.
มื้อเช้าตื่นขึ้นมาน้องอเล็กบอก สลึมสลือตื่นขึ้นมาบอก มาม่าวันนี้เราต้องทำพื้นใหม่ต่อนะเพิ่นว่าเมื่อวานคือแบบรื้อเรียบร้อยแล้วแล้วมื้อนี้ เพิ่นคือสิแบบอยากเฮ็ดให้มันแล้วนะเออ
Ah, this one wrong side.
ตื่นขึ้นมาเพิ่นก็บอกว่าให้เฮ็ดพื้นใหม่เด้อมื้อนี้ เราก็จะได้ทำแต่วันนี้ แล้วก็
Today not go concert today.
วันเสาร์ก็คือทำได้
Not Mama, today not go concert.
<laughs> ทำไมลูก แต่วันอาทิตย์นะคือ
But you must go concert now, Robert.
เป็นวันพักผ่อนเนาะ เราก็ไม่สามารถทำงานเสียงดังได้ประมาณนั้นนะคะ
Perfect.
Perfect <laughs> โอ เค
So wait, I show you how we do this one.
เอา go go go
Schau, Papa show you.
Nee, so, ja, fertig.
Na,
So.
na, na,
อย่า
na, na, ja.
โอเค
Okay.
So we start here, look, baby. This new plan from Papa.
อือหือ
Wait.
No, push it in. You know, you must push it in. And you must thumb, thumb.
อืมตำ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 อันไหนมาตำ
And you push again, you know.
Yes, a little bit how much we can.
กำกำ
Okay.
ให้ป๊าป๊าด้วย
Okay, Mama.
อือฮึเอาไปป้อนป๊าป๊าคำหนึ่งป้อนป๊าป๊า Good chocolate ฮะ ช็อกโกแลตสีขาวมาม่าชอบอยู่กินได้อยู่แต่สีโกโก้สีช็อกโกแลตคือไม่ชอบ <laughs> Junger Mann good work ฮะ
Mama, chocolate.
โอเคเอาไปป้อนป๊าป๊าด้วย Are you happy?
Yes.
ทำไม happy เกิดอะไรขึ้น
Because I want to build new down, no.
Ob die Bilder
<laughs> เขาบอ กว่าเขามีความสุขเพราะว่าเขาได้ทำอะไรใหม่ๆทำห้องใหม่ทำอะไรช่วยป๊าป๊าเขาบอก
ist nur.
เอาช็อกโกแลตมาป้อนป๊าป๊าด้วย
Oh!
ตอ นนี้เที่ยงแล้วจะบ่ายแล้วเนี่ย
I didn't need for I didn't need for
โอเค เที่ยงจะบ่ายแล้วเนี่ยยังไม่ได้มีใครหิวข้าวกินข้าวเลยเนี่ย ได้ทำงานแล้วก็ไม่อยากหยุด อร่อยไหม
Mm-hmm.
เอามาให้มาม่าด้วย มาม่าคำหนึ่ง
One.
อือฮึ
Okay.
เออ <laughs> ตังแก่ นี่วัน เนี่ย อ้าวเอาถอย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  ง่ายมากเลย ทำให้เสร็จเลยวันนี้เนาะเนี่ยนิดเดียวเองเนี่ย มาครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคอยู่
Fensterstab.
อะไรก็น้ำมูกไหล ไปติดหวัดมาจากเพื่อน แล้วก็มาติดมาม่าต่อ
Leihware.
นั่งอยู่ตรงนี้เราก็สามารถเห็นทีวีอยู่นะอยู่ไกลๆหน่อยทีวีอ่ะ หนึ่งสองสามเย่ใกล้จะเสร็จหรือยังลูก
หนึ่งสองสาม
ดูทำพื้นของเรานะคะใกล้จะเรียบร้อยแล้วทำแป๊บเดียวเองนะคะง่ายอยู่ มีตัวช่วย แล้วก็ตัวป่วนช่วยได้เยอะเลยเด็กเก่งคนนี้นี่ โอเค
Can you do ice cream later?
โอเค เมื่อวานว่าจะพาไปก็ไม่กิน
Need this way, see, not this one.
โอเคเอา บอกคุณผู้ชมหน่อยว่า
You
หนูจะทำยังไงอะ
know, this one, not this one, not this one, not this one.
โอเค
Only this one you need to.
โอเค
This one needed everything you need.
โอเค and what how
And now you want not in bathroom, only here, see?
โอเค
We in here and later, see?
and what going on there?
And finish, you see? And it's nice and cool. And Good.
Perfect.
Yes, perfect.
โอ้
When we can Feuer.
อือฮะ
Wo ist denn meine Scheibe?
Oh,
โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ นี่ได้ประมาณนี้เนาะแต่เดี๋ยวจังไหนมื้ออื่นเฮาจะมาเฮ็ดต่อใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้แม่จ๋าก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันนะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ